เมื่อ พระเจ้าเสือ เสด็จประทับเรือ เอกชัย ลอง มา ในชลาลัย คลองโคกขามน้ำตำ บน กรีธา
ระวังหัวเรือระวังหัวเรือระวัง ระวังระวังหัวเรือ ใครดิระวัง หัวเรือหักแล้ว
<laughs> เฮ้ยมีใครเป็นไรบ้างโว้ย
พระราชอาญาไม่พ้นเกล้า ไม่มีผู้ใดบาดเจ็บจากกันเลยพระเจ้าค่ะ นอกจากโถใบนี้ใบเดียวแล้วพะยะค่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้ารู้สึกว่าคลองมันคดเคี้ยวแคบเกินไป น่าจะให้คณะกรมการเมืองสาครบุรีเขาขุดลอกขยายให้มันกว้างกว่านี้ เพื่อจะได้ให้ราษฎรขึ้นล่องไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้น
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
และปฏิบัตินะ
พะยะค่ะ
อย่าให้สั่งเป็นสั่งขี้มูกละจะมืน
พะยะค่ะ
อ้าว นั่นแหละของมึงไวสิง มาลงเรือ วันนี้เลิกไม่ดีเว้ยกลับกันดีกว่าเว้ย ไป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 ขึ้นเรือขึ้นเรือเร็ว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 
เร็ว
ขอเดชะพระราชอาญาไม่พ้นเกล้า ขอทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างศาลเพียงตาขึ้นณที่นี้